ไปทางไหนต่อไอดีมึงล่วงอีกแล้ววะ ยังไง
เอาไปมันก็จะได้ค้อนมา
ใครลงวะไอ้ลงอีกแล้วเหรอ
ไปทางนี้เหรอ
คือข้ามโดดข้ามมาโดดข้ามมา รอก่อนรอคนโดดข้ามก่อน แล้วน้องดีมก่อน
ไอ้ดีมึงอยู่นี่ไม่ใช่เหรอโดนมาดิเพื่อน
ไอ้นี่ เสาไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะ
กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูไม่ไหวแล้ว
มันดึกแล้วเหรอ
ยังจะตายอ่ะ
มันดึก
เอากูด้วย
เล่นยังไงนะ
มันดึกแล้ว
แล้วมึงไปยืนตรงนั้นแล้วเพื่อนกูจะได้โดดมา
เฮ้ย
น้ำตากูไหลเลยสัตว์
โฟกลบหน่อยโฟกลบหน่อย
จะติดเสาอะเออ
โอเค
เดินเลย
โอ้ ยไปไปไป
มาดิมาดิ
เย้ย
ทำอะไรโฟทำอะไร
น่าจะจ่ายเงินมาก่อนน่าจะเข้าข้างใน
เออ ในถึงจะเข้าไปพบน้องอีโบลาได้แล้วต้องจ่ายเงินมาก่อน
พักแล้วมันยืนเดสง่าอยู่ตรงนั้นด้วย สภาพมองกูดูคือแม่งแบบมึงยืนซ้ายขวาแล้วไอ้เหี้ยนั่นตัวแดงๆยืนอยู่กลางโบสถ์อะ
เอาแล้วไอ้อาร์ตอยู่ไหนอะ
กูมาเอารูนกูจะไปอัพของก่อนกูยังไม่ได้นี่เลยกูไปเปิดประตูข้างหลังมา
เฮ้ยเราเอาเลยปะ
มา
เราเอาเลยปะ
กลัว
เพราะคอมอยู่ด้านซ้าย
ตรงนั้นเอา
โฟกอย่าทำอย่างนั้นเลยกลัวเลย
เออ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เฮียพวก
ทำไมวะ
เด็กใหม่กันเงี้ย
มาทำอะไรวะ
ก็แถวๆตรงแคมป์มันเยอะแยะไปหมด
ใช่เหรอ
เออไม่ใส่ใจ
กูเก็บแล้วกูเก็บไปหมดแล้ว
หินบอก หินเลเวลหนึ่งอะนะหินแร่หนึ่งอะนะ
เออ
กูมีอยู่10 ชิ้นไอ้เหี้ย
กูบวกไปแล้วมึงยังไม่ได้บวกไงกูบวกไปแล้วเพื่อน
ต้องบวกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
ใครไปชี้หน้ามันโผล่มาแล้ว
yoshi
ชี้หน้าโผล่มาเลยว่ะ
yoshi ไหนอะ
อยู่ข้างล่างไง
ข้างล่างข้างล่าง ไอ คนใช้เวท
ด้วยความเคารพ
น้ำแข็ง
เว้ย
เวทน้ำแข็งกับตาเกียว เออกิ้งหลบ ได้เวลาบวกแล้ว
แล้วคือว่ากูวาร์ปไปไม่ได้เพราะว่ามันบวกกันอยู่ อ๋อมึงลงไปฝั่งไหนเนี่ยตรงนั้นอะ
เรียบร้อย กระโดดลงมาเลยเหี้ย
เอ้ยทำเป็นไม่เคยเล่นเลยเลย
ฉันมาแล้ว
ใช้โซ่อะ
อัพเวลได้อัพเลเวลหนึ่งไงก็อัพสิ
ท่านมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไป
ท่านอิโบลา
ฉันมาแล้ว
ขอเวลก่อนข้าลืม
ข้านั้นกำลังภาวนาให้กับผู้มัวหมองที่จะไปตาย
ไม่มีการตายใดสูญเปล่า อุ้ย
ฮึเหรอ
ไปยัง
พูดว่าฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่
เอาเลย ก็ดูคำสิเราดูไปแล้ว
อยู่แล้วไอ้ที่นั่นแหละไอ้ที่นั่นแหละ
นี่นะ เด็กมันออกมามาเมียที่อะไร ก็จริง
วางภาพพื้นน้อย โอ้ยมันเคลียร์หมาเราแบบรวดเดียวเลยว่ะ
โอ้ครับ
เดี๋ยวภาพพื้นแล้วก็
โอ้
อีกทีไหม
มี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูละ
แต่ยาหวังไม่โชว์ตลอด
กูโดน รอด
เฮ้ยโอ้โอ้ย
กินแล้วเอาแล้ว ตอนแล้วตีหนักยา ไปแขนจะขาด
มันขึ้นเลยขึ้นนะครับ
เลือดไหลอ่ะผมเลือดไหลอ่ะคุ้มคนเดียวเลือดไหล
ลงตีมันตีมัน
เร็วเดี๋ยว
จับแขนตัวเองทำไมครับ
เฮ้ย
เราเป็นคอแล้ว
อ๋อจริง
ต้องกินซ้ายเพื่อนมันปาดขวา
เฮ้ยไว้ลุมลุมลุม เลือดไหลอ่ะ
เจ็บเจ็บ
ต้องไปตรงเลยแบบเลยตีลง มาถามทำไมเนี่ยไม่ได้มาตีมึงเลยถามมึงแล้ว
เนี่ยตีร้อยอ่ะไม่หัว
เออโอ้โห
โอ้โห
นะ
กูตีแรงอยู่แต่กูตีหนักไงเพื่อน
กูธนู ปิ้ว
ปิ้วไว้บอลไว้บอลโอ้
ปิ้ว ตื่นมานะ200
รู้แต่ลอยมาหมด
หมดแล้วเว้ย
อย่าเปิดรัดดูสกิลมัน อ๋อ
โอ้ย
หายยิงแล้ว ตัวสับตัวสับตัว
ไปไป
ขับแล้วเพื่อน กูแตก
โอ้
แตกเลย
รักหมดแล้วเลยดับอีกแล้ว
เหี้ยยากูหมดแล้ว
นี่ยากูเดี๋ยวต้องเยอะเด็กก่อน
เรียกตีดับระดับ50
เออ
แต่ผมจะตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ยาหมดแล้ว
เดี๋ยวรออยู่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 
มันไหลแล้วมันไหลแล้วมันไหลแล้ว
โอ้โหโลโลจัด
ลุกสกิลลุกสกิล วิ่งวิ่งออกวิ่งออกจะหมดกระโดดเลย เปลี่ยนมุมเป็น yoshi ไงวะ เฮ้ยไม่ใช่ yoshi เป็นไอดีมไงวะ เฮ้ยไอดิมเออเรียบร้อย
ทุบเหรอ
yoshi
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดถอยก่อนมันจะมีคอมโบอะไรไหม
นี่ไงยิงมาไฟใส่มึงแล้ว โฟกตีมันโฟกตีมันมันไอ้อยู่มันไอ้นี่ yoshi อยู่โฟกแล้ว
สวย เฮ้ยผ่านแล้วเว้ย
นอนแล้วได้นอนแล้ว
เสียไปเท่าไหร่เสียไปเท่าไหร่
นี่
เลือดกูเหลือหนึ่ง
ยอดเยี่ยมมากทางนี้
นี่ดูไอ้เคียเลือดไหลไม่เคียจริงนะโอ้เลยไอ้เคียมันติดเลือดที่อะไรโคตรแรง
เป็นเปอร์เซ็นต์
อ๋อมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว อ๋อด้วยด้วย
อย่านะอย่านะนะเราตรงนี้เราตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ โฟกอย่าทำอย่างนี้
อะไร อะไรวะ
เธอตัวแดงขนาดนี้เหรอฉันไม่เคยเห็นเธอตัวแดงขนาดนี้มาก่อน
เสียวมันเสียว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
กูเพิ่งขึ้นมา ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอาร์ตเร็วๆดิกูจะเก็บบ้าง เอา
ได้ทุกคนว่ะ
ได้เลย
ได้ทุกคน
เดี๋ยวดูก่อน ไป โดดตรงนี้จะมีทรงประสิทธิภาพ
ไป ไปนอนเนี่ยไอ้เหี้ย
โดดตรงนี้จะ มาชงประสิทธิภาพ
เอ้าแล้วทำไม กูลุกมา
เนี่ยที่ยังมีคนเปลี่ยนระบบ
<laughs>
หายบุญหายเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ได้เอา
โอเคครับไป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 
ไม่เจอกูหรอก บอกแล้วไม่เจอกูหรอก
เฮียเพลงไม่โคตรเร้าใจเลยว่ะ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เรียกหมาว่ะ
เนี่ย
บักว่า แค่บัก ไม่ก็กิจกรรมที่มันจะเป็นบอกมาใช่ไหม โอเคกูได้มีดเพื่อนกูละ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยโอ้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยหัวเราะเขาจะลายไอ้เหี้ย
กูก็ว่าจะเรียกหมาหรอกไอ้เขาเรียกหมาใส่กูอ่ะ
<laughs> หมาหมูเหรอหัวหน้าหมา
โอเคกูออกละ
อ๋อ
ไม่ไหวละกูนอน